สวัสดีครับ ลูกกลึงสันติกันช่างและโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับ อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับ คลิปนี้นะครับประจำวันที่ สิบ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านที่บ้านลูกค้ากันเลยนะครับ ไป นี่นะครับช่างเรากำลังปรับขาสกีให้กับคุณลูกค้านะครับพร้อมใช้เรียบร้อย ช่างอาบัตร สวัสดีครับคุณพ่อครับวันนี้วันที่ สิบ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับให้กับคุณพ่อสมชายปิ่นทองนะครับตำบลซับจำปาอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี นะครับโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ ตัวนี้ใส่กับรถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ L แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แอล สามหก แอล สามสี่ นะครับใส่ได้นะครับยันมาก็จะเป็น สามห้า สามห้า ได้นะครับแล้วก็ สามเก้า นะครับได้นะครับหรือท่านใดอยากสอบถามว่าใส่รุ่นไหนได้นะครับโทรสอบถามเราได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ผมจะขอแนะนำวิธีการใช้ให้กับคุณพ่อนะครับ
ครับ
เริ่มจากทางด้านนี้นะครับ
ครับ
เหมือนเดิมนะครับที่เคยเห็นทั่วไปนะครับผมจะทำหอยจระบีให้แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์มาให้ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
น้ำมันเกียร์กับน้ำมันเกียร์กับจระบีผสมกันเราก็ไม่ต้องอัดบ่อย
ครับ
ครับแต่อัดอัดก็ได้นะครับใส่น้ำมันก็ได้ใส่น้ำมันเกียร์มาให้หน่อยนึง จากร้านผมสกีเป็นขาสกีสองชั้นนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะกันลูกปืนนะครับ ตัวนี้จะกันกันชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ
อันนี้อันนี้ช่างเติมน้ำมันมาเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเติมน้ำมันเรียบร้อยพร้อมใช้ครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาทางฝาท้ายนะครับฝาท้ายจะเป็นรุ่น S curve นะครับเป็นตัว S นะครับปาดดินนะครับจะปาดดินเรียบปาดดินได้ดีนะครับ ชั้นแรกจะหนาสามมิลชั้นสองก็จะหนาสามมิลนะครับรวมเป็นสองชั้น นะครับขาสกี ปรับตั้งได้หลายรูหลายระดับครับเวลาเลิกใช้เราเปิดออก
ครับ
เปิดออกเอาน้ำฉีดล้างนะครับแล้วก็ปั่นออกล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ระบบหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ใหญ่ หัวเกียร์ใหญ่เป็นเฟืองแบบเฉียง ลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้ดีนะครับตัวนี้จะทนทานเฟืองใหญ่นะครับเฟืองใหญ่รุ่นใหม่ก็จะมีตาแมวดูตัดน้ำมัน นะครับตาแมวดูตัดน้ำมันตอนนี้เขาเติมให้เรียบร้อย
ครับ
จากโรงงานนะครับแล้วก็เป็นจุกเกลียว จุกเกลียวทั้งสองด้าน นะครับดูเกลียวทั้งสองด้าน นะครับมาก็จะเป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบ ของโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบแบบข้อหนาหนาพิเศษนะครับหนาพิเศษ แล้วก็ถ่ายเติมเข้านี่ถ่ายออกจุดล่างสุดนะครับด้านนี้นะครับ
ครับ
ล่างสุดถึงเติมเติมถึงระดับนี้ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้
ครับแล้วก็เปิดออกเทือไหลออกถือว่าใช้ได้นะครับระดับน้ำมันถือว่า
น้ำน้ำมันเบอร์ร้อยสี่สิบเนาะ
เบอร์ร้อยสี่สิบนะครับครับโอเคเรื่องใบนะครับ ใบตัวนี้จะเป็นหนาเจ็ดมิล หนาเจ็ดมิลหนาพิเศษหนาเจ็ดมิลจากทางฟาร์มเทคนะครับเรื่องอะไรนะครับรับประกันมีครบทุกตัวนะครับ
ครับ
โรงงานเป็นโรงงานใหญ่นะครับ
อ๋อ
มีอะไรครบทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเปรียบเทียบกับยี่ห้อดังๆอื่นๆได้เลยครับ แล้วก็เรื่องของแถมนะครับ เราก็จะมีแถม แถมสลักนะครับครบทั้งสามนะครับแถมยอยนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเอาของแถม หนึ่งนะครับ ของแถมนะครับจะมีใบใบรับประกันนะครับคู่มือการใช้งานนะครับ หมวก หมวกจากทางฟาร์มเทคนะครับ
ความเทค
หมวกนะครับหมวกเกษตรกรครับ
เกษตรกรให้ทำงานเต็มที่เลยเนาะ
ใช่ครับมีปฏิทินให้นะครับ
อันนี้ที่
หนึ่งตัว
ปีใหม่
เสื้อ เสื้อจากทางฟาร์มเทคตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
เสื้อจากทางร้านเราตัวหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ ไม่ได้ใส่ถุง <laughs> วันนี้เพิ่งสกรีนเมื่อคืนครับ เสื้อจากทางร้านเราเสื้อจากทางฟาร์มเทคนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับแถมกระเป๋านะครับพิเศษเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เมื่อวานผมขอสอบถามหน่อยครับเมื่อวานได้ไปดูสินค้าอยู่ที่ร้านเราเนาะวิ่งระยะทางไปประมาณร้อยเจ็ดสิบโล
ที่ร้าน ครับร้อยเจ็ดสิบโลไปดู
ไปดู เห็นแล้วถูกใจนะครับ
ถูกใจครับ
ก็เลยก็เลยให้มาส่งวันนี้
ครับอะไรให้ประตู
ก็เลยส่งวันนี้ครับ แบบแบบ แบบไม่ต้องมาจำเนาะ
ครับไม่มาจำ
คุณพ่อมองกล้องหน่อยนึงครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาจำ
ไม่ได้มาจำเนาะมาถึงแล้วก็มาส่งทันทีเนาะนัดว่าเวลาไหนเราก็มาส่งตามเวลาที่นัดหมายเนาะ
มาส่ง ครับ
ครับรู้สึก ไปดูแล้วรู้สึกถูกใจ
ถูกใจ
ก็เลยก็เลยสั่งให้มาส่งวันนี้นะครับเราก็วิ่งกลับมาร้อยเจ็ดสิบกิโลเหมือนกันนะครับมาส่งนะครับแบบมาส่งครั้งนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องมีมัดจำเนาะ
ครับ ครับไม่มีมาจำ
ดูได้เบอร์โทรเรามาจากช่องทาง
YouTube ครับ
YouTube เนาะดูศึกษาใน
ครับ
YouTube เนาะดูหลาย
ครับ ศึกษา
หลายๆร้านหลายๆที่เนาะ
หลายๆที่
ครับ
ก็เลยถูกใจถูกใจ
แต่ร้านนี้เนาะ
ของอ่าร้านนี้ของช่าง
ว่าเห็นไปส่งมาส่งแถวลพบุรีบ่อยมาก
ครับมาส่งแถวลพบุรี
ก็เลยมั่นใจว่ายังไงก็ มาส่งแน่นอน
ครับ
ครับ บวกกับที่ว่าได้ไปดูของจริงด้วย
ครับ
ครับ มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใดนะครับที่สนใจโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับแต่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับท่านใดอยากสอบถามว่ามีสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านนะครับ ผมขอบอกเบอร์โทรอีกสักครั้งนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับโทรมาสอบถามเราได้นะครับหรือเบื้องต้นนะครับ คุณลูกค้าเข้าไปดูใน Google ได้ครับ พิมพ์คำว่าสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับ สาขาที่ให้บริการนะครับ มันก็จะมีขึ้นนะครับ ขึ้นจังหวัดนะครับพิมพ์เข้าไปในจังหวัดแล้วก็จะเลื่อนเลื่อนไปดูนะครับ ก็จะเห็นเป็นอำเภอที่มีสาขาไหนอยู่ใกล้นะครับครับ ท่านใดนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ TikTok นะครับ ฝากกดติดตามในเพจในทุกทุกช่องทางที่เห็นเรานะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ครับวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ